สวัสดีครับ ผมครูพรนะครับจากช่อง Siam Wat happen นะครับ วันนี้จะมาแนะนำพวกเรานะครับให้รู้จักวิธีการฟอกสีฟันให้ขาวนะครับได้ทันใจ โดยที่ใช้โปรแกรม Photoshop นะครับในการช่วยจัดการนะ ซึ่งจะช่วยให้สีฟันเนี่ยของนางแบบนะครับ จากที่เป็นสีเหลืองเนี่ยไม่ค่อยสดใสเนี่ยจะกลับกลายเป็นสีขาวนะดูสะอาดมากขึ้น ซึ่งจะใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยจะทำให้สีที่ได้เนี่ยดูกลมกลืนนะครับ ไม่ขาวเวอร์จะเกินไปอีกด้วย เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดู แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราทำการเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการ Open นะครับ เลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะทำการแก้ไขเข้ามาในโปรแกรม จากนั้นเนี่ยก็ให้มาเลือกในส่วนของ Layer Adjustment นะ ซึ่งจะอยู่ตรงส่วนนี้นะ เครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะที่เรียกว่า White Brush จากนั้นนะครับก็ให้เรามาที่เครื่องมือกระป๋องสีตัวนี้นะครับ เพื่อจะทำการเทสีลงไปนะครับ แต่ว่าสีที่เราจะเทเนี่ยจะต้องเป็นสีดำนะครับ เพื่อเราจะสร้าง layer mask ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของสีนะ กดตัวนี้นะครับ เป็นการสลับสีเนาะ foreground แล้วก็ background นะตอนนี้เนี่ยสีด้านบนเนี่ยจะเป็นสี foreground นะครับ ซึ่งจะเป็นสีดำเนาะ ส่วนสีข้างล่างเนี่ยจะเป็นสี background ซึ่งจะเป็นสีขาวนะ จากนั้นเนี่ยก็มาที่เครื่องมือกระป๋องสีของเรานะครับ แล้วก็ทำการคลิกเพื่อจะเทสีลงไปเลยครับ สังเกตตรงช่อง layer ตัวนี้นะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่เคยเป็นสีขาวเนี่ย ตอนนี้นะครับก็จะกลายเป็นสีดำ ก็เราทำการคลิกในส่วนของหน้า layer ของ Vibrance ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการตั้งค่ากับเขานะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการปรับค่าตัวนี้ครับ ในส่วนของ Vibrance ตรงนี้นะ ให้ลดค่าลงมานะครับ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการระบายนะครับ ในส่วนของฟันของนางแบบเรานะ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะ ให้กลายเป็นสีขาวนะครับ เพื่อที่จะทำการระบายเนาะ แล้วก็เครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ ก็ต้องเป็นเครื่องมือตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า Brush Tool นะ ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะทำการระบายนะครับ ลงไปในส่วนของฟันของนางแบบนะครับ สังเกตดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนิดนึงนะ แล้วก็ใช้บลัดนะระบายไปที่ฟันของนางแบบหรือว่านางแบบของเรานะซึ่งเราสามารถปรับขนาดของหัวบลัดได้นะว่าจะเอาขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะ ซึ่งผมเคยสอนไปที่ อี พี ที่แล้ว ก็คือการกดตัวลอลิงกับตัว บอใบไม้บนแป้นคีย์บอร์ดเรานะ ถ้าเกิดเรากดตัวลอลิงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มขนาดของหัวบลัดให้ใหญ่ขึ้นนะ ถ้าเกิดพื้นที่เรามีขนาดที่ใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดพื้นที่เรามีขนาดที่เล็ก แล้วก็ต้องการความละเอียดในการระบายมากเนี่ย ก็ต้องกดตัวบอใบไม้นะ อ่าก็จะปรับหัวบลัดที่มีขนาดที่เล็กลงนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ทำการระบายได้เลยครับ ระบายทับในส่วนของฟันได้เลยนะ พยายามระบายให้อยู่ในพื้นที่นะอย่าให้มันเลยพื้นที่ไปนะนะครับ สังเกตนะ พอผมเริ่มระบายไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ สังเกตว่าฟันของนางแบบเนี่ย ก็จะมีลักษณะของความ เป็นสีขาวมากขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้นะ อืม นี่นะครับ เห็นไหม เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างฟันที่ ผ่านการใช้เครื่องมือ Vibrance ตรงนี้แล้วนะครับ กับฟันที่ยังไม่ได้ใช้นะ เห็นไหมครับว่าจะมีสีที่แตกต่างกันมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองระบายให้ทั่วๆก่อนนะ นี่คือลองทำแบบคร่าวๆดูก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเกิดเรามีเวลาเนี่ยก็ลองไปใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยแล้วก็ระบายด้วยการใช้บรัชอย่างละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ่ะแม้แต่ฟันที่อยู่ด้านในเนาะหรือว่าที่เราเรียกว่าฟันล่างนะครับผมก็ระบายด้วยนะ โอเค สำหรับภาพที่เอามานะครับผมไปใช้ภาพฟรีนะครับ จากเว็บ pixel ดอท คอม นะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการนะ แจกภาพฟรีกับเรานะผมก็หยิบเข้ามาใช้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะและนี่ก็คือตัวอย่างนะครับภาพที่สำเร็จแล้วนะครับ อ่าเป็นภาพนี้นะ ลองเปรียบเทียบนะครับก่อนกับหลังนะอันนี้หลังจากใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วนะครับถ้าเกิดก่อนล่ะจะเป็นไงครับ เห็นไหม นะครับมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะฟันเนี่ยของนางแบบเราเนี่ยรู้สึกว่าสีมันเนี่ยมันยัง มันยังมีความเหลืองอยู่นะครับอยากให้มันขาวกว่านี้มากได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับนะครับในส่วนของ Vibrance เนาะ นะครับ เห็นไหมมีความแตกต่างไหมครับ แต่ว่าแนะนำว่าเราอย่าปรับให้มันมากเกินไปนะครับจนมันดูหลอกเนาะอาจะกลายเป็นสีขาวนะครับเหมือนเราเอาสีขาวไประบายมากกว่าที่จะเป็นลักษณะของฟันนะครับ อ่าก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Save As เพื่อเป็นไฟล์ต้นฉบับนะหรือว่าจะทำการ อ่า Flatten Image นะครับรวม layer ก่อนแล้วก็ค่อยเซฟเป็นไฟล์ JPEG เอาไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับยังไงในส่วนของเครื่องมือตัวนี้นะครับลองใช้ดูนะแล้วถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามผมได้เนาะเดี๋ยวคราวหน้านะครับเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเราจะสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือในส่วนของ Photoshop เนี่ย จัดการอะไรกับภาพเราได้บ้างสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ